แม่หอยยาว มายืนขยาย
ขอโทษ
อุ้ยแม่หอยใหญ่แม่ก็ไม่ยอม
เดี๋ยว ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
จะยอมไม่ได้ยังไงก็พูดถูกอะหอยยาวเนี่ยหอยใหญ่
ไม่ได้
มองภายนอกก็ดูแล้ว
เวลา
เอาไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก
เดี๋ยวก่อนน้องตาลฟังพี่ก่อนนะ
จะพยายามใหญ่ให้ได้ทีนี้
พี่งงอ่ะ
มองอะไร
จริงๆเลยพระเอกพรเทพเนี่ยนะ
ทำไม
งงอะไรกัน
เขาบอกว่า เป็นคนอยู่ในศีลในธรรมนะยิ่งวันพฤหัสนะอยู่ในห้องพระนุ่งขาวห่มขาวไม่ออกไปไหนเลย
เออจริงจริงพี่เจี๊ยบหนูก็รู้เรื่องเนี้ย
อ้าว แล้วก็บอกว่า
อะไร
หอย
ทำไมถึงเขาเลิกหอยกันหนูว่าน้าน่ะโกหกแล้วล่ะ
รู้จักอ่ะ
ทำไมนางตานางเจี๊ยบคนไม่มีเมียไม่มีสิทธิ์เห็นหอยไง
แม่ ไม่เห็นได้ยังไงเรา
โถนี่ เป็นศิลปะพื้นบ้านเนี่ยพอมีชื่อเสียงมีงานได้เยอะก็ซื้อนาไว้ ไปทำนาก็รู้ทางนั้นแหละหอย
อ๋อ
ปูปลานี่เกิดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วอยู่บ้านทุ่งบ้านท่าไม่รู้จักก็แย่แล้ว
ใช่สิเนาะในนามีต้องหอยตั้งเยอะตั้งแยะเนาะหอยเชอรี่หอยโข่งอะไรเยอะแยะไป
เปรียบแม่จันทา และไม่ต้องระทม เธอน่ะเหมือนหอยขมกินข้าว
ไม่ดูตัวเองเลย
ใช่ รสชาติไม่ถูกลิ้นของเรา ตื่นไม่เคยเข้า ไร้ค่า ถึงเธอจะเป็นหอย ขึ้นทาง รสชาติน่ะก็ยังห่างหลายหน
ไม่จริง
ถึงจะเติมสี พี่ก็ไม่สน
ไม่จริง
ถึงเธอจะลากเอามาที่บนพิซซ่า ถึงเธอเป็นหอย นางลม ก็ไม่